วันนี้นะคะที่ฝ้ายได้มา Baby Gift สาขาปิ่นเกล้าราชพฤกษ์นะคะ ก็แบบประทับใจมากเลย คือร้านน่ะกว้างมากเดินสบาย แล้วก็มีของให้เลือกแบบครบมาก โอ้ปลอดภัย
โล่งๆเลยเนาะ
ดีมากเลย ค่ะก็อยากจะเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถที่จะมาเลือกซื้อของได้ที่ Baby Gift เลยค่ะ เพราะว่ามีของให้เลือกครบทุกอย่างจริง ๆ ค่ะฝ้ายพิสูจน์มาแล้ว นี่เดินทั่วร้านเลยสนุกมากคุณพ่อก็เดินทั่วร้านเลย เชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาดูของที่ Baby Gift กันค่ะ